โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่เกม One Punch Man นะ ก็วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ครับผม เริ่มที่พลังนะครับ พลัง สิบเจ็ด ล้าน อ๋อ ไม่ใช่นะครับ พลังหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะ เลเวล แปดสิบ อันดับรันประลอง เก้าสิบเก้า อันดับพลัง สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่เป็นผลกับอันดับ พี วี พี เราที่ขึ้นท็อปร้อยได้แบบสบายๆเลย ผ่านด่าน สองร้อยเจ็ด ตัวละครสุดแกร่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิวอันดับ สาม ครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ แฟลช ประกายแสง เกโลกิโล โซนิก พลิพลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทง ไอ้ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก เกริวกันซุป วัคซีนแมน ก็ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ สิบ สิบ ตัวนะ สิบเอ็ด ตัวเลยนะครับผม ของดองนะครับ ก็ไม่ได้ดองอะไรนะ ต้องบอกแบบนี้ไปนะ ต่อไปไปดูของกันเลยนะครับ เริ่มที่แฟลช ประกายแสง ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาวครับผม ก็เป็นเซตความเร็ว สาม ชิ้นนะ แล้วก็มีโจมตีนะครับ หนึ่ง ชิ้น ต่อไปเป็นเกโลกิโลนะครับ ใส่ เอช พี ไปนะครับ มีโจมตี หนึ่ง ชิ้นนะ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว ด้วง ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว ก็ใส่ เอช พี ไปนะครับ แทงท็อปมาสเตอร์ใส่ความเร็วไป สอง ชิ้นนะ แล้วก็เป็น เอช พี ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว วัคซีนแมน ไอเทมเฉพาะ หนึ่ง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาวครับผม ก็เป็นเซตนี้แล้วกัน อ่ะ โจมตี เอช พี กิริวกันซุปใส่ เอช พี ไปครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว แต่ที่จริงเราควรใส่น่านฟ้าไปนะ อ่ะ น่านฟ้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาน่านฟ้าก่อนนะ เฮ้ย น่านฟ้ายังไม่ได้อัพเลยนะครับ โอเค ผมขออัพน่านฟ้าแป๊บหนึ่งนะ อย่างน้อยก็ต้องสองดาวอ่ะ โอเค อัพน่านฟ้าแล้วนะ อัพไปสามดาวได้ไหม เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับผม น่านฟ้าคือแบบเราเอาบัฟนะ อ่ะ โอเค เอาไปสักสามดาวแล้วกัน โอเค พลังเพิ่มนะ ทีม skill ขอยังแล้วกัน ผมขอไปเข้าเครื่องเลยแล้วกันนะครับผมปะ เอาน่านฟ้าไปเข้าเครื่องกันเลยนะครับ ผลวิจัยนะ ฝึกสมาชิก น่านฟ้า น่านฟ้าอยู่ไหน น่านฟ้ามา น่านฟ้า อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ขอใส่ของก่อนนะ ใส่ เอช พี ไปนะครับ น่านฟ้า เอช พี อ่ะ เอช พี ป้องกัน ป้องกัน เอช พี เอช พี มีอีกไหม อ่ะ เอช พี นะครับผม น่านฟ้าใส่ เอช พี ไปนะ โอเคก็ อันนี้อัพได้ไหมเนี่ย อ่ะ อัพไปแค่นี้แล้วกันนะครับผม น่านฟ้านะ ก็น่านฟ้านะครับ ก็มีเอฟเฟกต์นะครับผม เมื่อเปิดฉากมอบ damage โบนัสให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายตัวเองนะ ก็สอง turn นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เราเลยเอาน่านฟ้ามานะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยแล้วกันนะครับ ขอเริ่มที่พลังน้อยกว่าแล้วกันอะ อ่ะล้านหกแล้วกันนะครับผม มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะ โกเคสึด้วย มีตัวละครตัวดำถึงสามตัวเลยนะครับ อือหือ ยุงอยู่ถูกที่มาก ยุงอยู่ตรงแฟลชประกายแสงตัว damage หลักเลย แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไปครับ โลแขนโอลหมานครับเด็ก อือหือ แฟลชทะลวงครับ โอเค ดวงเราอึดใช้ได้นะ อ่ะ มาโยทอไปหนึ่งทีครับ อือหือ ตัวสะท้อนไปเหรอเนี่ย อ่ะ แฟลชไล่ตีครับ ยุงเกือบเกือบตายอ่ะ ยุงจู่โจมพริบตาใส่แฟลชประกายแสง แฟลชประกายแสงยังไม่หลับนะครับผม ก็ถือว่าชนะได้นะ ตัวตัวดำสามตัวนะครับ เราแค่สองตัวเอง แต่เรามีคอขี้โกงนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ เข้าสู่รอบที่สองครับ แฟลชประกายแสง ulti ไปครับ โจมตีขึ้นแสง ยุงไม่ตายนะครับ ยุงจู่โจมพริบตามาใส่แฟลชประกายแสงครับ แฟลชประกายแสงทนได้ไหมทนไม่ไหวนะครับผมแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงมาครับ เพิ่มเกาะให้เกโรกิโลไปก่อน เกโรกิโลคิวบิกพังทลายครับ ต้องบอกว่าตีธรรมดายังดีกว่า ดวงอัดหน้ายุงไปครับ เข้าสู่รอบที่สามนะ จู่โจมพริบตามาครับผมยุง เกโรกิโลเราทนไหวอยู่นะ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงไปครับ คิวบิกพังทลายครับ เกโรกิโล โอเคก็ชนะได้ครับ แฟลชทำ damage ไป หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าแรงเลยทีเดียวเลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปดวลกับคนที่พลังเยอะกว่าเลยแล้วกัน อืม พลังเยอะกว่า เราล้านเจ็ดใช่ไหม อ่ะ ล้านเก้าดูนะครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้คนเดียวกันปะ เมื่อกี้เราดวลกับล้านเก้าเหรอ จริงด้วยเราดวลกับล้านเก้า เฮ้ย เมื่อกี้เราดวลกับล้านเก้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใหม่แล้วกัน ผมขอเอาสักสองล้านเลย สองล้านแล้วกันนะครับผมปะ ไปกันเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะกาโร่แฟลชกายแสงแล้วก็ยุงใช่ไหมเมื่อกี้ อือหือยุงอยู่ถูกที่อีกแล้วอ่ะ แฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงครับ ติดบทขยี้ไปเลยแถวหน้ากาโร่ตีสวนมานะแฟลชประกายแสงของเขาก็มาครับโจมตีคลื่นแสง ยิ่งแรงยิ่งโดนสะท้อนแรงนะ ยุงจู่โจมพริบตาใส่แฟลชประกายแสงครับ กาโร่ปล่อยหมัดครับตอนนี้ น่านฟ้าก็ตายเป็นที่เรียบร้อย แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงไปครับ หน้ากากหวานหลับเป็นที่เรียบร้อยกาโร่ก็หลับเป็นเพื่อนนั่นเองโอเคแฟลชประกายแสงโดนสะท้อนไปหลับไปเหมือนกัน ดวงอันตีใส่ดวงมาทุกอชูล่า เด็กตีมาโดนสะท้อนไปนะเจ็บตายตอนนี้เหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ อือหือยุงเกือบตายแล้วอะอีกนิดเดียวเอง ยุงจู่โจมพริบตาใส่เกียโรกิโลที่ติด กระดูกหักเหรออือหือตายไปเลยแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับ มาทุกอชูล่าไปครับผมด้วง โอเค อือหือไล่ตีแล้วยุงอือหือ โอเคแพ้แต่ผมขอแก้มือแล้วกันนะ ขอแก้มือขอแก้มือผมขอจัดทีมใหม่ นั่นฟ้ารับเท้าไปแฟลชประกายแสงอยู่หน้าปุ๊บปุ๊บ อ่ะตัวรับเท้าครับผมปะ ไปอยู่หลังให้หมดเลยนะครับ โอเคมา เมื่อกี้พลังสองล้านนะคนนี้ใช่ปะ อ่ะไม่ใช่เหรอ สองล้านหนึ่งเหรอไม่ใช่ อ่ะคนนี้นะครับผม ปะไปกันเลยนะขอแก้มือนะครับ แฟลชประกายแสงของเราอันติไปก่อนเลยครับผมเหมือนรอบที่แล้วนะก็ หายไปครึ่งหลอดเลยนะสำหรับตัวหน้า แฟลชประกายแสงของเขาอันติมาครับโจมตีคลื่นแสง แฟลชไล่ตีครับผม ยุงจู่โจมพริบตาใส่น่านฟ้าก็ตัวรับเท้าครับตายไปก็ไม่เป็นไรนะ อืมแฟลชไล่ตีครับโอเคหายไปสองตัวเลย ปล่อยหมัดไปครับตอนนี้ แฟลชไล่ตีครับ คือแบบที่ตายนี่คือติด passive ของวัคซีนแมนใช่ไหม โอเคคิวบิกพังทลายครับก็ชนะได้แบบชิวๆนะถ้าเราจัดทีมแบบถูกต้องอ่ะเอ้ยไม่ใช่ เราโดนอะไรไปนั่นเนี่ย เจ็ดสิบสี่ ไม่ใช่ damage ของวัคซีนแมนที่แบบตายอ่ะผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นใครรู้ก็ช่วยเม้นหน่อยนะอ่ะ เอาสักสองล้านห้ามีไหมมีไหมสองล้านห้าอีกสักรอบนะ คิวกอดเหมือนคิวกอดใน อาร์ โอ วี ไหมโอเค รัวแขนโอลมานมาครับเด็ก แฟลชประกายแสงไปครับโจมตีขึ้นแสง หายไปครึ่งหลอดเลยทีเดียวสำหรับฟูบุกิกับหน้ากากหวานเอ้ยสำหรับฟูบุกิกับเด็กนะ โอเคโทษทีโทษทีเบอร์ครับตอนเช้านะหน้ากากหวาน ulti มาใส่แทงท็อปครับแทงท็อปจะตายเลยไหมอืมแทงท็อปตายไปเลยนะตัวรับเท้าแฟลชประกายแสงตีสวนไปอืมหายไปสองตัวเลยนะครับ น่ะคือแบบตายอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดจากอะไรใครรู้ก็ช่วยเม้นหน่อยนะครับผม บรรทุกอชูล่ามาใส่ด้วงนะครับด้วงเราก็ยังไม่ตายนะโอเคตอนนี้เหลือแค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นคิวบิกพังทลายไปครับ บอลพลังงานครับผมวัคซีนแม่ง ด้วงเราโดนสะท้อนตายไปเลย คิวบิกพังทลายครับผม บอลพลังงานไปครับ โอเคเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะ มีทางเดียวคือให้เกโรกิโลตีธรรมดา โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าจัดทีมถูกอะยังไงเราก็ชนะนะครับผม แต่นี่แบบด้วงเขาโหดจริงๆนะต้องบอกแบบนี้นะเนี่ย โอเค ดวงไม่ยอมตายจริงๆนะครับ บรรทุกอชูล่ามาอีก เด้งเลือดอีกครับ เกโลกิโลตายบอลพลังงานไปครับผมวัคซีนแมน โอเคก็สู้ไม่ไหวนะต้องบอกแบบนี้นะอะ เพราะว่าตัว damage เราอย่างแฟลชประกายแสงก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปตีบอสเลยแล้วกันนะครับ แฟลชประกายแสงแรงขนาดนี้จะตีบอสได้ขนาดไหน คิวให้ตีเมลซากาดนะ ผมจัดไว้แล้วครับผมขอใช้เซตนี้นะในการตีบอส โอเคไปกันเลยครับผม แฟลชประกายแสง ulti ไปก่อนนะครับโจมตีขึ้นแสงติดบทขยี้ไปครับสำหรับเมลซากาดหน้ากากหวาน ulti ไปต่อนะครับ ตีไปสามทีนะ โอเคด้วง ulti ไป มาทุกอชูล่าครับ ห้าแสนขอดูด้วงตีธรรมดาเลยนะครับผมจะตีไปเท่าไหร่นะ แฟลชประกายแสง ulti ไปครับโจมตีขึ้นแสง หน้ากากหวานก็ไม่รอท้อไม่รอช้านะไม่รอท้ออะไรล่ะ โอเคทำ damage ไปหนึ่งล้านนะ สั่งให้ใครตีสั่งให้แฟลชตีนะครับ โอเคสวยเลยครับผม อ่ะด้วงตีธรรมดาไปแค่สามแสนนะ ให้ด้วง ulti เลยแล้วกันนะครับร้อยคมหนามมาครับผมสำหรับเมลซากะ โอเคผมขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ ขอเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับ ในการตีบอส แฟลชแรงขนาดนี้จะทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะ สามสิบห้าล้านนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว อันดับสูงสุดด้วยนะสามสิบห้าล้านนะครับ พลังแค่หนึ่งล้านกว่าเอง โอเคก็ ไอ ดี นี้เหมาะกับใครครับ เหมาะกับ คอ beta อย่างเกโรกิโลนะครับ ซึ่งถ้าตก beta ตอนปู่บอมมาก็ยังเป็น beta ของคอปีศาจนะครับผม ก็เซิร์ฟจีนก็ น่าจะใช้อยู่นะ ถ้าไม่ใช้ก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนคอไปเร็วๆนี้แล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้ตามนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็อ่ะคุ้มๆเลยแล้วกันครับ ผมขอขายที่หกร้อยบาทนะครับ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ